ดูดวงวันพฤหัสบดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาดูดวงฟรีให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ประจำเดือนมีนาคม 2564 นะคะ มาดูเรื่องของการเงินงานความรักและภาพรวมกันนะคะ ว่าเป็นเช่นไรนะคะ ในเรื่องของการงานค่ะในช่วงนี้เดือนมีนาคมนี้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ การเงินของคุณนะคะ จะสามารถที่จะผ่านไปได้นะคะ ด้วยอาศัยความสามารถนะคะ ในการที่จะหมุนเงินต่างๆนะคะ ให้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ มีเงินหมุนดีกว่าไม่มีนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ในเรื่องของการงานค่ะ ถือว่าคุณโชคดีมากค่ะ การงานของคุณยังประสบความสุข และก็ประสบความสำเร็จนะคะ หน้าที่การงานของคุณยังไปได้ดีค่ะ มีแสงสว่าง มีช่องทางหรือมีสิ่งดีๆ ที่คอยค้ำจุนคุณนะคะ ไปต่อได้ดีมากค่ะในเรื่องของการงาน ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าใครที่โสดนะคะ ขอให้ รักตัวเองก่อนนะคะ รักตัวเองให้มากๆ เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ แล้วคุณจะพบความสุขแล้วก็คู่ครองที่ดีค่ะ ส่วนในเรื่องของคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ช่วงนี้อาศัยพูดคุยกันด้วยความรักความเข้าใจนะคะ หรือใช้สติใช้สมาธิในการพูดคุยกันให้มากๆนะคะ อย่าเพิ่งกังวลใจไปค่ะ บางครั้งสิ่งต่างๆที่เข้ามานะคะ เป็นบททดสอบค่ะ ให้เราสามารถที่จะไปต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ขอให้ครอบครัวของคุณมีความสุขแล้วก็รักกันตลอดไปนะคะ ในเรื่องของภาพรวมนะคะ ในช่วงนี้อยากแนะนำให้คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ไปทำบุญถวายสังฆทานถวายโลงศพนะคะ แล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วคุณจะได้รับข่าวดีค่ะ เพราะในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะมี เขาเรียกว่าเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาทำให้หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่เข้ามาเหมือนทดสอบเรานะคะ แต่ทุกอย่างผ่านไปได้ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สิ่งที่จะผ่านไปได้อีกอันหนึ่งก็คือ ขอให้พูดคุยหรือติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คุยกับผู้ใหญ่ที่จะขอความช่วยเหลือในด้านต่างๆ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวเปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์มงคลนะคะ หรือมีพิธีกรรมบวงสรวงตั้งศาลใดๆติดต่อสอบถามได้ค่ะยินดีให้คำปรึกษาในทุกๆด้านนะคะ ขอบคุณพริตินค่ะสารอาหารบำบัดนะคะ จากเกสรยาลายนะคะ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราในการได้มาดูดวงฟรีให้กับทุกๆคนนะคะ พบกันที่ความสุขและความสำเร็จค่ะกับอาจารย์ทันมโนธรรม นักพัฒนาจิตเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีความสุขอย่างยั่งยืน และนักโหราศาสตร์มืออาชีพ สวัสดีค่ะ